นี่เราสู่ช่อง AllBeebee ครับและนี่คือวันที่เราจะไปสัมภาษณ์วีซ่ากันจริงๆวันนี้สำคัญมากถ้าสัมภาษณ์ไม่ผ่านเราก็ไม่ได้ไปอยู่ดี เราไปกันที่สถานทูตอเมริกา แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องไปที่ออฟฟิศของ OEG ก่อนนะครับ ซึ่งโอ้โหรถทำไมมันเยอะจังวะ นั่นแหละครับ ไปกันเลยดีกว่า
ดู Uber ค่ะ Uber 30 นาทีได้เลยนะคะ เชียร์พลอยไม่ได้มารับนะลูก เพราะฉะนั้นหนูต้อง Uber เข้าบ้านหนูเข้าได้ 72 ชั่วโมงล่วงหน้า
ผ่านแล้ว ดีใจปลื้มปริ่ม ชื่ออะไรเนี่ยตัวเนี่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยค่ะ อยู่ครุศาสตร์ปี 4ค่ะ
นี่ครูศาสตร์เด็กคารุ อยู่จุฬานี่ก็
ปันปันค่ะ
ปันปัน
ปี 4ธรรมศาสตร์ค่ะ
ปีสี่นี่ปันปัน
เราอยู่ในช่องคนมาตั้งแต่มต้นแล้ว อ๋อนึกว่ามุกกี้ วันนี้นะคะจะมา
นี่อยู่จากมอต้น
สวัสดีค่ะ ชื่อมุกนะคะ
นี่ขอใคร ยังถอนตอนนี้ออกสอนแล้ว เอาวะ
สวยเนาะ
ไปย้อนดูได้นะครับคลิปตอนมอต้น
เออไปดูได้
นี่เขาก็มีช่องเหมือนกันนะครับฝากช่องได้นะ
จริง ชื่อช่องว่าโพลาพลอยค่ะ
พลพลอย
ใช่ มาจากโพลารอยด์ที่แปลแบบเหมือนถ่ายความทรงจำไว้ แต่เป็นความทรงจำของพลอยนั่นเอง
เอ้ยเอาวะเขามีความหมายของเขาวะก็คือตอนนี้ผมก็ผ่านเหมือนกันเย้
ถ่ายจะของง่ายยังนะ ผ่านไหมคะผ่านไหมคะ
หาเจ้าของช่อง ก็จะแต่งตัวนี้เป็นพิเศษนะครับเพราะว่าสัมภาษณ์ส่วนใหญ่เด็กจุฬาเขาไม่ใส่เนคไทกัน
ใช่ เขาใส่ชุดอยู่บ้าน
ใส่อยู่บ้านจริงนั่นแหละเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าหลังจากนี้ต้องทำอะไรกันบ้าง บายบาย วันนี้ 7 พฤษภาคม 2566 นะครับ เราเขาดาวอีก 14 วันเท่านั้นนะครับ ก่อนที่เราจะไป Work and Travel กัน เย่ซึ่งการที่เราจะไป Work and Travel เลยเนี่ย เราก็ต้องแบบเตรียมของไว้เยอะจำนวนหนึ่งเลย ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวเท่าที่มีก่อนแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ผมได้ซื้ออะไรไปแล้วบ้าง รองเท้าเดินในบ้านนะครับรองเท้าเดินในบ้าน ถามว่าทำไมถึงต้องซื้ออันนี้มานะครับ คือด้วยความที่เราคนไทยนะครับ เราไม่ค่อยใส่รองเท้าเดินในบ้านกัน ผมก็ตอนแรกผมก็คิดว่าซื้อมาทำไมวะรองเท้าเดินในบ้าน แต่เพื่อนบอกว่าเอ้ยฝรั่งเขาถือนะ การเดินในบ้านเนี่ยไม่ควรจะเดินในเท้าเปล่าแกะให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดมดีกว่ามันนุ่มมาก ต่อไปก็คือของจากมินิโซนเอง คืออันนี้เป็นหมอนอิงคอ 199 บาทนะครับ ความพิเศษของมันก็คือนอกจากเป็นลาย Grizzly Bear หมีขาวแล้วนะครับ มันยังนุ่มด้วย เนี่ย เป็นแบบ มันเป็นอย่างเงี้ย มันแบบเหมือนสกุชชี่แล้วอันนี้ก็มีสิ่งที่เรียกว่าเป็นหมุดเอาไว้กัดด้วยนะครับ คือประโยชน์ของมันก็คืออาจจะเอาไว้แบบสมมติเรามีกระเป๋าใบหนึ่งแล้วก็สามารถเอาเนี่ยมาแปะได้ แล้วก็แขวนกระเป๋าไว้เลยนะครับ ก็จะได้ไม่เป็นภาระในการขนย้ายนะครับ มันจะประมาณนี้ อาจจะอย่างนี้แหละ เวลาขึ้นเครื่องพอจะได้ไม่หักมันก็จะเป็นแบบนี้ สักพักหลับ สักพักหลับคากล้อง แล้วก็อันนี้ครับที่ซื้อมาด้วยกันนะครับ คือร่มนะครับ ด้วยความที่ร่มอันก่อนหน้านี้ของผมนะครับ ผมก็ซื้อจากมินิโซซื้อตอนม.3 นะครับ ใช้จนถึงปี1พิสูจน์ได้ว่าร่มมินิโซมันก็มีคุณภาพอ่ะอันนี้ราคาตั้ง289นะครับ และอย่างหนึ่งที่ทำไมถึงผมต้องซื้อมานะครับ เพราะว่าผมไปเช็คสภาพอากาศมาที่เพนซิลเวเนียที่ผมจะไปเนี่ย มันมีโอกาสฝนตกได้เหมือนกัน ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฝนตกที่อเมริกาสภาพเป็นยังไง แต่มันฝนตกได้ อย่างนี้นะครับอ่ะให้ดูอย่างนี้ น่าจะบังน่าจะมิดกล้องพอดี เนื่องจากที่ผมไปซื้อ Morning Call ซื้อร่มแล้วนะครับสมัครเป็นสมาชิกของมินิโซนะครับ จ่ายเพียง1 บาทคุณจะได้เนื้อ1กล่อง 50 ชิ้นนะครับ ตรามินิโซ แต่ผมแกะดูแล้วเมื่อกี้ข้างในก็คือจีน <laughs> หน้าตาดูแบบอาจจะดูไม่ค่อยพรีเมียมสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็กระเป๋าที่ผมอาจจะใช้ในการแบบเดินทางไปไหนมาไหนนะครับ คือกระเป๋าใบนี้นะครับ อันนี้ทรงอาจจะดูcliché นิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าคือตอนแรกผมจะซื้อกระเป๋าที่มันคาดอกเนี่ยแหละ แต่ว่าคิดไปคิดมาด้วยความที่ผมอุตส่าห์ซื้อร่มอันเท่านี้มา ผมเลยจะต้องแบบทำไงก็ได้ให้กระเป๋าเนี่ยสามารถใส่ร่มได้ด้วยอันนี้คือโจทย์ที่ผมคิดมาตอนจะซื้อนะครับคือกระเป๋านี้เป็นกระเป๋าที่อาจจะพกติดตัวไปไหนมาไหนนะครับมันมีช่องลับข้างหลัง ข้างในนี้ก็จะมีเป็นอันนี้เป็นแม่เหล็กใส่พาสปอร์ตใส่โทรศัพท์ใส่กระเป๋าตังค์อะไรอย่างนี้ได้อ่ะลองดูนะใส่แผ่นนะ ใส่ได้ไหมปึ๊บ ใส่ได้ครับ แต่ว่ามันรูดซิปไม่ได้เอาแม่เหล็กปิดได้อยู่ พอถูไถไปได้ ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นกระเป๋า นี่นะครับ อันนี้คือกระเป๋าไอ้ backpack นะครับ ไว้สะพายหลังนะครับ อาจจะใส่เสื้อผ้าใส่ของที่อาจจะเผื่อ อาจจะตกเครื่อง อาจจะ flight delay ซื้อใหญ่ไว้ก่อนนะครับเผื่อขากลับอาจจะไม่ต้องซื้อกระเป๋าเพิ่มอีกใบหนึ่ง อีกใบหนึ่งนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ อาจจะลากมันไม่ได้เพราะว่ากระเป๋าใหญ่มากบอกแล้วกันว่าเป็นกระเป๋าเดินทาง 29 นิ้วซื้อที่พารากอนนะครับ อันนั้นราคาตั้ง 3,000 กว่าบาทนะครับ ที่ห้องจากฝรั่งเศสด้วยนะครับ ซีก็บอกกับผมว่าเฮ้ยการที่เราต้องซื้อกระเป๋าเดินทางเนี่ยถ้าซื้ออันที่มันสีมันดูแตกต่างกับเพื่อนเนี่ยมันจะทำให้ดูชัดเจนมากขึ้นก็เลยแบบอ่ะเจอสีเขียวกูซื้อสีเขียวแป๊ดเลยทั้งที่อาจจะไม่ชอบ โอเคครับสุดท้ายพระเอกของเราของวันนี้นะครับ ก็คือ power bank eLoop นะครับ คือกล่องมันคล้ายๆกับกล่องโทรศัพท์มือถือเลย ก็ต้องแบบแกะจากข้างหลังก่อน แกะสามด้านแล้วก็ดึงออก ปุ๊บโอเค อันนี้ที่เห็นได้ว่าตรงนี้ก็มีฟองน้ำอยู่นะครับแล้วก็จะเจอตัวเครื่องเลยนะครับ เป็นซองนะครับ เป็นซองเอาไว้ใส่ power bank คือด้วยความที่บนเครื่องอาจจะชาร์จไฟไม่ได้ก็เลยแบบต้องซื้อ power bank ทิ้งเอาไว้นะครับ มา อันนี้คือสีเทานะครับใส่พีสีเทาที่พรีเมียมมาก แล้วเขาก็ปิดพอร์ตไปเลยนะครับ ต้องแกะออกก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดู โอเคครับ อันนี้คือ iPad Gen 8 นะครับ ซึ่งคุณก็รู้อยู่ว่าเป็นพอร์ต Lightning นะครับ ซึ่งเราก็มีสาย C to Lightning นะครับ ที่แถมมากับเครื่อง iPad นะครับ อ่ะ จะลองเริ่มจากเสียบอันนี้ก่อนนะครับ ชาร์จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอวันต่อไปครับว่าวันต่อไปผมจะทำอะไรกับการเตรียมตัวไป work ในอีก 13 วันหรือ 14 วันที่เหลือครับ Day -13 ครับ ก็วันนี้ก็จะมาติวอังกฤษกันนะครับ เพราะพรุ่งนี้สอบอังกฤษแล้ว เย่ไม่เย่ <laughs> พรุ่งนี้สอบอังกฤษแล้ว มันเป็นวิชาที่หลายคนเทอะแต่ว่านี่ไม่อยากจะเท แต่ก็ไม่รู้ทำไง รู้สึกเหมือนไฟในการสอบ final รอบนี้มากอะใจมาอยู่กับการไป workandtravel แล้ว <laughs> อีกไม่กี่วันจะไปแล้วอะแต่ว่างานก็ยังเยอะอยู่ดี กินไปแล้ว ดีจ้า หลังสอบเป็นไงบ้างครับ
หายนะ
เยอะนะวันนี้สอบอังกฤษมานะครับ แล้วก็ข้อสอบสุดมาก ทั้งที่จะไป work แต่มันไม่เกี่ยวหรอกคือ ตอนสอบมีคนบอกว่ามั่นใจไหมข้อสอบ เราก็บอกว่าเออ แล้วก็ใช่ไหมแล้วเพื่อนก็บอกว่าจะไป work ทำได้แน่นอน เอ้า ไป workandtravel ไม่ได้ต้องนั่งเขียน essay คือ
Disaster.
อันนี้คือเมนูฟิวชั่นใหม่นะครับเป็นฝ่ายจิ้มไอติมนะครับ วันนี้เรารอพี่คนนึงจะมาแลกตังค์ให้นะครับ แล้วก็อาจจะถามพี่เขาหน่อยเกี่ยวกับเรื่องไป work เพราะเขาไป work มาปีที่แล้วนะครับ
แคลอรี่จะเยียวยาทุกสิ่ง
แค่นี้จะเยียวยาทุกสิ่งโอเคฮะ
นี่นะ อ่ะ
กินทั้งชิ้นเลยไม่แบ่งด้วยซ้ำ
อืมอืมอืม
นี่อันนี้คือ35 ดอลนะครับทักทายหน่อยครับ
อะไรอ่ะ
โอเคเขาก็เอาทิปมาให้35 ดอลเป็นเงิน1ดอลนะครับบ๊ายบายขอบคุณมากนะครับโอเคครับบ๊ายบาย
ทำคลิปเหรอ
ใช่ โอเคครับวันนี้เราก็จะมาซื้อของให้นายจ้างกันนะครับแล้วก็ซื้อของให้จริงๆก็เป็นเผื่อให้กับคนที่อาจจะรู้จักกันที่นู่นด้วยนะครับมาเป็น friend กันนะครับที่ผมนึกมาเนี่ยของที่ดูเป็นไทยๆแล้วก็ผมก็คิดอยู่นะว่าอะไรที่มันดูเป็นไทยอย่างเช่นแบบมีคนแสดงว่าเอ้ยกางเกงช้างไหมแต่ส่วนตัวผมไม่ใส่กางเกงช้างเลยผมไม่เคยใส่กางเกงช้างผมเวลาจะให้ใครอะไรสักอย่างไปอะผมก็คิดว่าผมควรจะใช้จริงผมก็เลยปรึกษาพี่คนหนึ่งแล้วเขาก็เสนอสิ่งหนึ่งที่แบบว้าวมากสิ่งที่ผมมองข้ามไปตลอดและสิ่งที่ผมชอบมากด้วยก็คือชาไทยนั่นเองนะครับ ก็คือผมจะซื้อเป็น 3 in 1 นะครับเป็นชาตรามือเป็นชาไทยเป็นเรียกว่า 3 in 1 ถุงละ5ซองนะครับก็ถือว่าคุ้มราคามากเดี๋ยวผมซื้อสัก6ซองแล้วกัน สวัสดีครับเป็นซีเมนซ่า เรากำลังเตรียมสอบกันนะครับ
เมื่อไหร่จะได้กินโมโม่สักที อาจารย์ออกข้อสอบง่ายๆได้ไหมคะนิสิตจะได้รีบปั่นไปกินโมโม่ได้พูดปุ๋ยน้ำช็อกโกแลตแกลลอนอยู่
ก็ <laughs> เอาจริงนะเมื่อคืนที่กูนั่งติวหนังสืออ่ะกูคิดถึงแต่โมโม่เมื่อไหร่กูจะกินโมโม่
ชีวิตเนี้ยแคลอรี่จะเยียวยาทุกสิ่ง
คือจะเยียวยาทุกสิ่งที่เฟิร์นกล่าวไว้นะครับ
โปเตต้าปะ
อยู่ดีเรามาถึงจุดที่เรามานั่งดูดีเบตกันนะครับกลางพารากอน
โมโมวิวดีไปเราก็เลยออกมาพยายามฟัง
วันนี้เรามี meeting ของ Ambassador ที่ OEG กันนะครับ เราก็เลยมาที่เซ็นทรัลทาวเวอร์นะครับ ตอนนี้เขานัดเที่ยงครับตอนนี้มัน 11:56 57 แล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปกันดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อปอกเก้าค่ะ
อันนี้เราอยู่ในทีมของ Ambassador กันนะครับ5คน
ต้อง
อันนี้คือฝ่ายอะไรนะครับ
อยู่ TikTok ค่ะ เป็น Ambassador TikTok
อ่ะคนอื่นบ้าง
สวัสดีค่ะ ชื่อแก้มอยู่ใน IG จ้า
สวัสดีครับชื่อพลครับ อยู่ TikTok
วี
TikToker
สวัสดีครับ ชื่อพงษ์ครับ อยู่ใน YouTube ครับ
นี่ทีม YouTube เหมือนกัน อันนี้ครับชื่ออะไรนะครับ
สวัสดีค่ะพี่เพชรค่ะ เป็นพี่ OEG นะคะ
อันนี้เป็นทีมไฮไฟ
เป็นอะไรนะคะเป็น manager ของน้องๆ Ambassador นะคะ
ผู้จัดการ
มีงานติดต่อข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราดิวให้ทั้ง 5 คนนะคะรับงานสปอนเซอร์ทุกยี่ห้อค่ะ
ค่าตัวน้องได้ 5 พี่ได้ 95 นะคะ
ไม่สัญญาอย่างนั้น60 40ค่ะ
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะพี่ฝ้ายนะคะ เป็น
Ambassador ทีม MSN ค่ะ
โอ้โห บุลลี่
เป็นที่ปรึกษาคอนเทนต์นะคะที่ปรึกษา รอดูผลงานของทุกคนนะคะ
ใช่ รอดูรอดูรอดูนะคะ แล้วก็ฝาก channel นะคะ YouTube นะคะ OEG Work and Travel ข้างล่างด้วยนะคะ Travel นะคะ
skill เรามันไม่ถึงเขาจริงๆว่ะเขา
โอเคครับ ตอนนี้แล้วก็ประชุมเสร็จแล้วนะครับ คุยกับพี่เสร็จแล้วแนะนำตัวกันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปคุยงานกันต่อที่คณะนะครับ เดี๋ยวรอรถปึ๊บมีมาใกล้จะถึงแล้ว
ดีครับ
ประชุมเสร็จแล้ว เย่เย่
เย้
ปิดฝ่ายได้
อันนี้แบบต้องบอกว่าปีอะไร อันนี้วันที่ 12 เดือนอะไรวะ
เมษา
เดือนเมษาเดือนพฤษภา
พฤษภาแล้ว
ตอนนี้เวลา 1 ทุ่ม 8 นาที ก็22
มาข้างนอกแล้วแปลว่าอะไรวะ
แล้วว่าเก็บไม่ได้เลยพี่
แล้วทำไมถึงเก็บไม่ได้อะ
โอ้ยถามเยอะจริง
ไม่ใช่คนนี้อะนะ
ไปด้วย
เป็นคนไหน
คนนี้
คนให้ดอกไม้
อ๋อ แล้วของเอ็มไออ่ะ
นั่นสิ
อืม
อุ้ยแรงมาก
เงียบเลย
ต้นให้พูดปะ
ต่อยกันเลยไหม
ต้นให้พูดปะ
ไม่คือผมเชื่อว่าพี่ก็เป็นบุคคลที่น่าครับ ยกย่องจนผมไม่อยากพูดอะไรแล้วนะครับ
อ๋อ
ได้เลยต้น ก็ถ้าต้นอยากพูดเดี๋ยวเราก็พูดได้
อุ้ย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 
ให้เราช่วยด้วย
เย้นอนทัดทา
กำลังบันทึกภาพ
กำลังบันทึกภาพประทับใจ
พี่ลองพูดอะไรหน่อย
ค่ะ ทำไมสั้นจัง
ขออนุญาตพี่ได้ไหมครับ สักประโยคนึง
สวัสดีจ้า ยาวแล้วยาวแล้ว
ตัวแม่ตัวแม่เต้นแบบตัวแม่ อุ้ย
นันทัดทา
ถ่ายรูปกันเถอะถ่ายรูปถ่ายรูป
โอเคครับ ก็วันนี้เราไปตัดผมมาก็เห็นว่าทรงผมแปลกๆไปนะครับ เพราะว่าอยู่นู่นอาจจะไม่ค่อยได้ตัดผมไม่รู้ว่าอยู่นู่นประมาณ 3 เดือนต้องตัดอีกไหม เพราะว่าผมเป็นคนที่ผมยาวเร็วมากๆ2 เดือนก็แทบจะยาวปิดหน้าแล้วนะครับ ก็ นะครับเรามาเลือกตั้งกันนะครับ เย้ วันนี้นะครับเราได้ทำการซื้อยานะครับ ดูสภาพถุงยานะครับ เยอะมากนะครับ หมดไปเกือบพัน คือผมก็ไม่คิดนะว่าไปซื้อยาเนี่ยจะหมดเป็นพันขนาดนี้บอกก่อนว่าทำไมถุงยาจะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้ ถุงเป็นถุงเซเว่นใช่ครับนี่คือถุงเซเว่นเพราะว่าไปซื้อยาที่ร้านของเซเว่นอะเริ่มจาก ATK ก่อนเลยครับ230 บาทเองนะครับ ซื้อเป็นชิ้นเนี่ย30 บาท ไม่รู้ว่าพอไหม30 ชิ้นในการไป 3 เดือนนะครับ แต่เขาบอกว่าซื้อ ATK ที่ไทยถูกที่สุดแล้วซาลัมพาสนะครับเป็นแผ่นถามว่าไม่ซื้อ 2 กล่องเพราะว่ามัน1แถม1อยู่อะกล่องละ 90 บาทนะครับ20 ชิ้น 40 ชิ้นหรอ บอกว่ามันต่างจาก Counterpain เพราะว่า Counterpain เนี่ยทาปุ๊บมันก็จะออกฤทธิ์แค่ตรงนั้น แต่พอถ้ามีแผ่นแปะเนี่ยมันจะไม่ได้ออกฤทธิ์รุนแรงแต่ออกฤทธิ์แบบคงที่ยาวนานอะไรเงี้ยผมก็อาจจะเหมาะกับงานของผมนะครับซึ่งเป็นงานที่แบบต้องใช้แรงเยอะเดินเยอะกวาดเยอะอุ๊กยกของเยอะพวกนี้นะครับต้องใช้แรงเยอะก็คิดว่ามีไว้ก็ดีนะครับอาจจะไปเป็นนี่ดีกว่าก็คือ Air X นะครับเพราะว่าผมเป็นคนท้องอืดง่ายมากนะครับผมมี Air X เลยก็ดีนะครับซื้อมา 3 แผงเลยนะครับแผงละ18 บาทนะครับต่อ 3 แผง54นะครับพลาสเตอร์ใส่กันน้ำนะครับไม่รู้ว่าต้องไปบาดมือบาดแขนหรือเปล่าก็มีเลยก็ดีนะครับพลาสเตอร์แบบใส่แล้วกันน้ำนะครับคือมันจะกันน้ำได้แล้วผมคิดว่างานผมจะต้องโดนน้ำมือต้องโดนน้ำหรือว่าแขนต้องโดนน้ำทำไมถึงผมถึงบอกว่าการแปะข้ามเป็นวันเนี่ยจะเป็นฟังก์ชันที่มันเหนือกว่าอื่นเพราะว่าผมเพิ่งรู้เลยว่าไอ้พลาสเตอร์ที่เป็นผ้าเนี่ยสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยผมเพิ่งรู้วันนั้นเลยว่าแผ่นอย่างเงี้ยมันแปะได้แค่ไม่กี่ชั่วโมงต้องแกะออก เพราะว่า ถ้าเราผ่านไปนานๆเนี่ยเหมือนความร้อนจากร่างกายเราความร้อนจากธรรมชาติเนี่ยมันจะละลายกาวอ่ะให้มันติดเนื้อแล้วมันจะแกะยาก ซึ่งมันก็เป็นประจำเลยผมว่าผมแปะเป็นวันๆแล้วมันแกะยากจริงๆเขาบอกว่าจริงๆมันควรจะแปะได้แค่ไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็แกะออกคือแบบความรู้ใหม่มาก ยาใช้ภายในบ้างแล้วนะครับ ยาแก้ปวดและการอักเสบของกล้ามเนื้อทานหลังอาหารนะครับตัวยาระคายเคืองกระเพาะยาแก้ปวดกับยาลดอักเสบเนี่ยมันคือยาที่มีฟังก์ชันเดียวกัน คือเราปวดกล้ามเนื้อก็เพราะว่ากล้ามเนื้ออักเสบ ยาแก้แพ้ลดน้ำมูกเนื่องจากภูมิแพ้อากาศเปลี่ยนผื่นคันนะครับเนี่ยให้ดู ก็ผมรู้เหมือนกันนะว่ายาลดน้ำมูกกับยาแก้แพ้คือยาเดียวกัน คือน้ำมูกไหลมันเกิดจากหลายสาเหตุมากๆ อันนึงก็คือเรื่องของการแพ้นั่นแหละ คือเราเจอสภาพอากาศที่เปลี่ยนไปเนี่ยทำให้ร่างกายรู้สึกแบบปรับตัวด้วยการสร้างกลไกป้องกันร่างกายส่วนแรกก็คือการที่มีน้ำมูกไหลออกมา ป้องกันไม่ให้เชื้อเข้าสู่ร่างกาย ซึ่งอาจจะมีเชื้อหรือไม่ก็ไม่รู้ แต่ร่างกายจะรู้ว่าเฮ้ยการที่มีอากาศเย็นทำให้อาจจะมีโอกาสสูงที่จะเกิดที่จะรับเชื้อ ซึ่งอีกสาเหตุหนึ่งของการลดน้ำมูกก็คือการเป็นหวัดนะครับ ผมก็เลยซื้ออย่างหนึ่งมานะครับ ยาลดน้ำมูกเนื่องจากหวัดนะครับ นี่ อีกสาเหตุหนึ่งของน้ำมูกก็คือเรารับเชื้อมาแล้ว เราแบบติดเชื้อโรคแล้วเราก็ป่วยเมื่อเราป่วยก็น้ำมูกไหล แต่ว่า2อันนี้ต่างกันก็คืออันเนี้ยกินแล้วไม่ง่วง คือกินปุ๊บก็คือใช้ตามปกติได้ แต่อันนี้คือกินแล้วง่วงคาร์บิโซซานเอ็มนะครับ เป็นคือฉีดแก้เจ็บคอ ไม่รู้เหมือนกัน ผมคิดว่าถ้าไปที่นู่นเจออากาศแห้ง ก็ฉีดไปอาจจะหายเจ็บคอได้164 บาท อันนี้120 อันนี้เป็นลาโซลิน32 บาท อุ้ยไม่แพงเลยนี่หว่า อูฟิโนเจน 40 บาทนะครับ อันนี้ 40 บาท อันนี้ก็อันละ20 40 บาท ยาทานะครับตากระต่ายบิน นี่น้องกระต่ายนะฮะ อันนี้65 บาทนะครับ ซื้อแม่ง 200 มิลลิลิตรเลยนะครับโหลดใต้เครื่องเอานะครับ เพราะว่ามันใส่ถือไม่ได้แล้ว 100 มิลลิลิตร โอเคครับ ก็จบแล้วกับการรีวิวเบตาดีนพวกนี้จะยืมเพื่อนเอานะครับตอนที่เหลือน่าจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวขอใช้อีกทีแล้วกันนะครับ ก่อนที่เราจะมาจัดของกันจริงๆจังนะครับ ก็ต้องมีของถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยของมา ด้วยความที่ของมันเยอะมากนะครับ ก็โอ้ my god ก็ไม่เคยคิดมันจะเยอะขนาดนี้นะครับนายจ้างอื่นนะครับเขาอาจจะให้เราต้องซื้อชุดทำงานไปเองนะครับ อย่างเช่นต้องเตรียมรองเท้าบูทรองเท้าบูทกางเกงสแลกสีดำหนังสือกากี แต่ว่าที่ผมไม่มีนะครับ สามารถไปรับได้ที่dorneypark ได้ฟรีๆชุดลำลองอาจจะเตรียมไปแค่ 5 ชุดนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็คือนวัตกรรมนะครับที่ผมฝากเพื่อนซื้อนะครับ ก็คือไม้แขวนเสื้อนะครับ พับได้ฟังก์ชันของมันคือมันสามารถพับอย่างนี้พับอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บ มันสามารถตากสิ่งที่เล็กลงมาได้อย่างเช่นกางเกงใน เสื้อผ้าทั้งหลายแหล่นะครับ โดยฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพวกไม้แขวนเสื้อ ตรงๆอันนี้ก็คือพวกครีมอาบน้ำฝั่งนี้ก็จะเป็นกะว่าจะไว้ใส่ของพวกของทั่วไปอย่างเช่นของกินของฝากก็มีกระเป๋าอันนี้ซึ่งใส่เสื้อผ้าสำรองเสื้อผ้าฉุกเฉินแล้วนะครับขาดแค่พวกของฝากนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาซื้อของอาหารแห้งนะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำว่าซื้ออะไรดีกันได้ข่าวว่าที่คุณไม่ได้ทำอาหารได้ แต่ผมก็ทำอาหารได้แต่ผมไม่ทำ
ใช่ ไปกัน
โอเคเราไปดูกัน
ผักกาด
ผักกาด
<laughs> เอาไปกินกับข้าวต้ม
ผักกาดดองเหรอ ฉันไม่ชอบ
โอ้ยอร่อยออก เพื่อนบอกว่าให้เอาปลากระป๋องกับมาม่าไปให้ด้วย
ที่นี่ไม่มีกระปลากระป๋องขายเหรอ จริงเหรอ
มีแต่มันแพงไง
กระป๋องนี้ได้ไหมล่ะ
โอ้โห
อ๋อแต่มันเป็นสี่อัน
อ๋อใช่ใช่ใช่เต็มละปลากระป๋อง
ซ้อนกัน เต็มเพื่อปลากระป๋อง
เออ
อันนี้เป็น แกงเขียวหวานปลาทูน่า
ฮัลโหล
ไหน เฮ้ยพะโล้ไข่นกกระทาโอเคได้เพราะว่าไข่เป็ดมันคงใส่ไม่ได้หรอก
อันนี้มันเป็นแค่ซอสเหรอหรือว่า
มันเป็นพวก
อ๋อ เป็นเนื้อข้างในเลยปะ
มันเป็นเนื้อข้างในด้วย
เปิดทานได้ทันทีก็อุ่น อร่อยเลย
โอเค
<laughs>
เหมือนกับเขาจ้างแกมา
ขาดไม่ได้เลยค่ะ
ครับแม็กกี้
คือแม็กกี้นั่นเอง
นี่
อันนี้ไหม มันดูกันแดดได้จริง แบบว่าฝรั่งชอบทานี้ไปเล่นน้ำอะไร
นี่เรามาดูครีมกันแดดกันบ้างนะครับ เพราะว่าเราต้องทำงานกลางแดดเลยต้องทาครีมกันแดดแล้วแดดที่นู้นน่าจะแรง แต่อยู่ที่ไทยก็แรงเหมือนกันแต่ไม่ใช้ก็งงเหมือนกัน
แรงสุด
แต่ก็ไม่รู้ว่าครีมไหนมันเหมาะกับผิวเราไงก็เลยลงมาดูเองใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ
ๆใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
<laughs> ไม่รู้ไง
มันไม่มีตัวอย่าง
เราไม่เคยซื้อครีมกันแดดใช้เลยอ่ะ
ฉันก็ไม่เคยซื้อเหมือนกัน
เอาจริงเหรอ
จริง
โอเค อันนี้ก็ซื้อเผื่อไว้ โอเค TSA ล็อกนะครับ
นี่จะมีรูแบบนี้ เจ้าหน้าที่เขาจะมีกุญแจ เอาไว้เปิด TSA ล็อกด้วยนะคะ
อ่าฮะ ถูกต้องครับ
เวลาเขาจะตรวจกระเป๋า
ถูกต้องนะครับ
ใช่ค่ะข้อมูลมานิดนึง
เด็กเวิร์กทุกคนก็ต้องรู้นะครับว่า TSA ล็อกนะครับ โดยเฉพาะ workandtravel อเมริกา
ใช่
อันนี้ TSA ล็อก559 คือถ้าเป็น TSA มันก็จะดูแพงขึ้นมาหน่อย แต่ถ้าแบบไม่ใช่ TSA อย่างไรเนี่ย 69 บาทเอง คือเป็นเหล็กหนักกว่าด้วยซ้ำอะแข็งแรงกว่าด้วยซ้ำแต่ไม่ใช่ TSA ก็คือ
เป็นแค่ password ล็อก
password ล็อกเฉยๆ นี่ไปฟังมาว่าถ้าไปที่ทำงานสวนสนุกใช่ป่ะ เราทำ dorneypark สวนสนุกอะพนักงานมันต้องแบบเอาของใส่ล็อกเกอร์ เราต้องล็อกกุญแจ
อืม
คือไม่แน่ใจว่าเขาจะมีแม่กุญแจให้หรือเปล่า เพื่อนเลยบอกว่า เอ้ยไปเอาแม่กุญแจสิ เขาก็หยิบของมาให้ เซ็นเซ็นเซ็น ปรากฏว่า 6 ดอลหักจาก paycheck เอ้า6ดอลเลยนะ คือแม่กุญแจนะครับ แต่น่าจะ อย่างดีเลย ความพีคคือเรามีแม่กุญแจอยู่แล้วเว้ย ไอ้นี่ ไอ้นี่ กินข้าว กินก๋วยเตี๋ยวนะครับ เอ ขอบคุณครับ เขาเหอะบัตรยูทิป
ดึงดึงดึง
เขา
ตลกอ่ะ
สนุกอะสนุกอุ้ย
เอ้ย
คอนเท คอนเทนต์แล้วหนึ่ง
เลือกเบอร์กัน เอาเบอร์อะไรฮะ เลขมงคลของเธอคือเลขอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่ได้ดู มันใช้แค่10 วันแล้วก็ทิ้งแก
อ่ะ เลือก
อะไรอ่ะ
เบอร์มงคล
เบอร์มงคลด้วยซ้ำ
ตามวันเกิด ดูยังไงวะเนี่ย
โอเคเราลองใช้บัตรเครดิตจ่ายตังค์นะครับ คิดว่าจะจ่ายรอดไหมครับ
ดูได้
ได้ซองด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเขาแถมซองมา อุ้ม อุ้ม บอลล่องหน
วันล่องหนด้วยซ้ำ
ถ่ายแล้วเก็บงง
พรุ่งนี้จะไปอเมริกาแล้ว วันนี้เรามาเก็บแต้มบุญกันที่วัดโพ สวัสดีครับ ก็คือพรุ่งนี้จะไปอเมริกาแล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้บุญเริ่มหมดนะครับ ก็เลยจะมาวัดโพกันนะครับ ตอนนี้ประมาณ 4:30 นะครับ มันเป็นอะไรที่แปลกอยู่แล้วนะครับ ไปวัดโพตอน 4:30 ข้อดีของมันคือมันไม่ร้อนมากนะครับ ทั้งที่ช่วงนี้อากาศแบบร้อนมากๆ ไปที่วิหารพระนอนกันดีกว่า เดี๋ยวนี้เขาไม่พกเงินสดกันแล้วนะครับ เขาเลยแบบมีให้สแกน จ่าย QR code เท่าที่เดินมานี่ก็รู้สึกว่ามีแต่คนต่างชาติทั้งนั้นเลยที่มาวัดโพวันนี้นะครับบางคนน่าดูเหมือนเอเชียนแต่ก็ฟังเขาพูดก็ดูไม่ใช่คนไทย โอเค เหมือน walking มาเจอต่างชาติก่อนที่เราจะไปเจอต่างชาติจริงๆกันนะครับ โอเคครับออกจากวัดโพแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราตอนนี้ประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวจะไปศาลหลักเมืองกัน ส่วนข้างๆนี้คือวัดพระแก้วนะครับ ซึ่งวัดพระแก้วเราก็คงไม่ได้เข้านะครับ เพราะว่าปิดแล้ว เดินไกลนิดหนึ่งครับ ไปสู้ๆ นี่คือคีซุนนะครับ เพื่อนร่วมทีมของเรานะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อซีค่ะ ไม่ใช่คีซุนเนาะ สวัสดีค่ะ
ทีมคุณนะครับ
ครั้งสุดท้ายใช่ไหม ที่ผมดำและเป็น Asian boy and girl ฉันจะรอเธอกลับมาในฐานะอเมริกันชน
ดูเพื่อนดูแล้วดูเพื่อนแล้วดูเพื่อน
งงมากเออเออเอากลับมาทำศัลยกรรมเนาะ
ต้องดิวด้วยไหมหรือ
ต้องทำตัวยังไงเอ่ยงงมากเลย
จะ7โมงแล้วที่ญี่ปุ่นนะครับ แต่ที่เมืองไทยตอนนี้ก็9โมงเช้านะครับในสภาพคนที่ตื่นตอนประมาณเที่ยงของเมื่อวานนี้ แล้วก็ลากยาวจนถึง9โมงเช้าของอีกวันหนึ่งโดยที่ยังไม่นอนนะครับ
EP ต่อไปจะต้องรีวิวการเดินทางจาก นิวยอร์กสู่ Allentown เพนซิลเวเนียค่ะ
Or this white van?
That is that one, I think so. Because it says dorneypark.
Oh, yeah.
Your key and your swipe card are in there. Where it says R, that's your room number.
ว้าว อุ๊ย เปิดแรงไป นี่ฮะ บัตรพนักงานเย่เป็นเราเป็นพนักงานdorneypark สักทีนะฮะก็เย่วันนี้เราจะไปทำ training กันนะครับ ผมทำเป็น Park Associate ก็ต้องแต่งเต็มชุดนะฮะ เป็นเสื้อเหลือง <laughs> กางเกงขาสั้นด้วยซ้ำหนาวมาก
Bus is here, so we're gonna go.
School bus อะ